สวัสดีครับ FCTP FC ลุงพลป้าแตนทุกท่านนะครับ ใครก็ตามเนาะพฤติกรรมต่างๆเนี่ยที่เราทำตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย เราเคยทำยังไง ลักษณะนิสัยอย่างไร มันมองเห็นนะครับมองเห็นหมดเลยพฤติกรรมต่างๆของผู้หญิงคนนี้ที่การที่เขาจะพูดโกหกหรือพูดไม่เป็นความจริงใดๆก็ตาม ที่ทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนนะครับสิ่งต่างๆพวกนี้ มันจะย้อนกลับมาหาเขานะครับวันหนึ่งวันใดที่ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างมันกระจ่างขึ้นมานะครับกรรมเวรต่างๆคืนสนองแน่นอนเลยนะครับ ขนาดอยู่ด้วยกันแท้ๆที่สวนนะ แล้วยังมาสงสัยเขาได้นะครับอยู่ด้วยกันแท้ๆนี่แหละครับพฤติกรรมต่างๆที่ผ่านมาก็ชอบดูถูกเหยียดหยามผู้อื่นด้อยค่าคนอื่นนะครับพฤติกรรมเหล่านี้ มันเป็นสันดานของเขานะครับมันเป็นอนุสัยสันดานติดตัวมาตั้งแต่เกิดเขาเองเขาก็มองเห็น สิ่งที่เขาทำนะเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับถากถางเยาะเย้ยคนอื่นสารพัดนะครับ ทุกวันนี้เขาเองก็ไม่มีความสุขอย่างแท้จริงหรอกครับนะวันๆมีแต่ปัญหานะครับผู้หญิงคนนี้ไม่มีหลักฐานก็จับแม่ไม่ได้นะครับผู้หญิงคนนี้ในหมู่บ้านสันกลาคีรีเนาะซึ่งเคยกล่าวไว้นะครับ พฤติกรรมการพูดโกหกกลับไปกลับมานะครับมันเป็นการที่สังคมไม่ให้ความเชื่อถือในคำพูดของผู้หญิงคนนี้นะครับ ถึงแม้ว่าครั้งหนึ่งอาจจะมีคนให้ความสงสารนะครับ หลงคิดว่าเธอเป็นผู้เสียศูนย์นะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากตัวของเธอเองนะครับ ผมไปเจอโพสต์ของคุณใหม่ชาละวันเนาะช่องใหม่ชาละวันพูดถึงนะครับเขียนข้อความ เดี๋ยวผมจะให้ฟังก่อนนะครับ ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง ชาวบ้านต่างจังหวัดโดยพฤตินัยมีการซื้อขายที่ดินปากเปล่าแบบนี้เกือบทุกจังหวัด ที่ดินประเภทนี้เป็นที่ดินของรัฐ แต่เปลี่ยนมือกันได้แบบถูกกฎหมาย ในกรณีสละสิทธิ์การครอบครองให้คนในครอบครัว แต่ถ้าสละสิทธิ์การครอบครองให้กับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่คนในครอบครัวเขาทำกันเงียบๆจ่ายเงินตามตกลงกันเข้าทำประโยชน์แบบไม่โฉงฉาง ทำมาหากินแบบไม่โอ้อวดและสร้างสัมพันธไมตรีกับคนในหมู่บ้าน ไม่อัปโหลดลงโซเชียลมีเดีย แค่นี้ก็ไม่มีใครมาสนใจอยากรู้อยากเห็นแล้ว แต่นี่จ่ายเงินปุ๊บไลฟ์สดทันทีบริษัทของเรามาปลูกหวายกันเถอะ อวดโลกโชว์สื่อขิงพี่น้องให้คนอิจฉาว่ามีเงินซื้อที่ดาบมันมีสองคม ลืมไปคนไม่ชอบคุณก็มีเยอะนะ ต้นเหตุของปัญหามันมาจากคุณจ้าพอมีดราม่าว่าถูกต้องหรือไม่มีคนมาร้องว่าทำถูกหรือไม่ เปิดกาดทันทีมันอิจฉามันกลั่นแกล้งมันใส่ร้ายมันเกลียดเรา หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณ พ่นออกมา มองดูตัวเองสิชาวบ้านเขาทำแบบนี้มาหลายสิบปี ซื้อขายเข้าทำปากเปล่าทำไมเขาเหล่านั้นไม่มีปัญหาตอบให้นะเพราะเขาไม่โอ้อวดกันไง เลยไม่มีใครรู้และไม่มีปัญหา ทุกเรื่องตั้งแต่เรื่องจะเลิกผัวเรื่องจะหย่าผัวเรื่องทะเลาะกับพี่น้องลามไปยันให้คนมาด่าพ่อแม่ เรื่องโยนขี้ให้เพื่อน เรื่องเนรคุณ FC ด่าคนให้เงินด่าคนเคยช่วยเหลือและล่าสุดกระดกน้ำองุ่นในรถใครล่ะไลฟ์สดบอกโลกเองทำให้เห็นเองพูดเองแสดงออกเองโทษตัวเองบ้างไหม ที่ผ่านมา ทำตัวเองทั้งนั้นไม่มีใครไปทำร้ายเธอเลยแม้แต่ครั้งเดียวกลับกันยังมาแถปิดเบือนโยนความผิดให้คนอื่นใส่ความคนอื่นแบบหน้าด้านๆไม่มีหลักฐานก็จับแม่ไม่ได้คำคำนี้มันก้องหู ลองดูนะคราวนี้ถ้ามีหลักฐานมันแน่นขนาดนี้ ให้กี่สิบยานก็ช่วยเธอไม่ได้หรอกนะ และยานกับพลังรับทรัพย์ทั้งหลายจะจูงมือกันวอดวายในคราวนี้เรารับประกันให้เลยรอชมนะจ๊ะ อันนี้เป็นโพสต์ของคุณใหม่ชลวรรณเขียนถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่หมู่บ้านสันกลาคีรีศรีธันดรนะครับ ผู้หญิงคนนี้ครับชอบ ดูถูกเหยียดหยามผู้อื่นคนที่ด้อยกว่านะครับแล้วก็ยกตนเองในข่มท่านเป็นประจำนะครับโอ้อวดว่าตนเองนี่มีเงินนะครับ ว่ามีบารมีมีแบล็กหนุนหลังนะครับไม่มีใครทำอะไรเธอได้เธอก็เลยย่ามใจนะครับ โชว์พฤติกรรมต่างๆที่ออกมานะครับเหยียดหยามออกทางสีหน้าสีตาเวลาขึ้นไลฟ์สดนะครับด่าแม้กระทั่งผู้ที่เคยช่วยเหลือเคย support นะครับ FC ใจดีนะครับที่โอนเงินช่วยเหลือตอนช่วงแรกๆที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะครับ ตอนนั้นคนยังสับสนว่าใครถูกใครผิดนะครับแต่พฤติกรรมต่างๆที่ผ่านมาตลอด4 ปีเนี่ยมันบ่งบอกได้เลยชัดเจนมากๆเลยนะครับ มันคนละเรื่องเลยนะครับแค่รอเวลาพิสูจน์ความจริงเท่านั้นนะครับตั้งแต่เริ่มแรกและมันไม่เป็นความจริงนะครับการกระทำต่างๆของผู้หญิงคนนี้ นะครับพฤติกรรมบวกกับพฤติกรรมปัจจุบันตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันรวมทั้งน้องสาวน้องชายออกมา แชร์นี่มันบ่งบอกได้ชัดเจนเลยนะครับว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ชอบโทษแต่คนอื่นไม่เคยโทษตนเอง กรรมเวรต่างๆที่ผู้หญิงคนนี้ได้ก่อเวรก่อกรรมมันจะสะท้อนเข้าหาตนเอง ไม่มีทางที่จะหลีกหนีพ้นเลยนะครับปัจจุบันนี้นางก็ไม่ได้รับความสุขอย่างแท้จริงเลยนะครับนางมีแต่ความทุกข์ ทรมานใจนะครับทุกวี่วัน ไม่มีวันใดที่นางจะไม่คิดนะครับว่านางกระทำอะไรลงไปนะครับถึงแม้นางจะเป็นคนที่ชอบให้ร้ายคนอื่นก็ตามนะครับอย่างน้อยๆนางก็ต้องคิดแล้วล่ะ สมองจิตใจเหมือนกันหมดนะมนุษย์มันจะมีว่า คนนั้นเขาคิดดีหรือคิดชั่วนะครับถ้าคนคิดดีเขาจะไม่ทำความชั่วแต่คนคิดชั่วนี่เขาจะไม่ทำความดีนะครับ เขาจะมีความสะใจในความมืดบอดของเขาที่เขาได้ทำผู้อื่นให้ได้รับความเดือดร้อนนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องจริงครับคนสำหรับคนที่เขาชั่วนะ เขาจะไม่มีความคิดในทางที่สว่างเลยนะครับแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนกันทุกวันนี้มีแต่ปัญหานะครับมีการร้องเรียนสารพัดนะครับ ด่าทอโต้ตอบ กันในโซเชียลนะครับหน้าออกมายังไงก็เห็นกันอยู่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความชอบของคน นะอันนี้เราไปห้ามกันไม่ได้นะครับ แต่เรื่องเวรเรื่องกรรมนะไม่มีทางจะหนีพ้น นะครับ FC ทุกท่านรอดูกันต่อไปนะครับพิสูจน์กันไปไหนๆเราก็มาดูตั้งนานแล้วมาติดตามเรื่องราวนี้มานานแล้วเนาะ ติดตามกันต่อไปนะครับอย่าเพิ่งทิ้งรอวันจุดจบของผู้หญิงคนนี้จะเป็นยังไงนะครับ FC ทุกท่าน เราคอยดูกันเนาะต้องขอบคุณคุณใหม่ชลวันนะครับที่โพสต์ข้อความนะเขียนความชัดเจนนะครับว่าผู้หญิงคนนี้ ไม่เคยโทษตัวเองเลยนะครับโทษแต่คนอื่นสาดแต่ สิ่งไม่ดีให้กับคนอื่นแต่ตนเองไม่เคยมองเงาตัวเองว่าตัวเองทำผิดพลาดทำอะไรผิดนะครับแต่ออกมาแถ แล้วก็โยนขี้ให้คนอื่นโยนความผิดให้คนอื่น ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองนี่กระทำความผิดนะครับทั้งที่ตัวเองสร้างขึ้นมาเองมันมีพยานหลักฐานต่างๆชัดเจนนะครับแต่นางเลือกที่จะแถ รอวันสุดท้ายวันจุดจบของนางมาถึงแน่นอนนะครับ FC ทุกท่าน นะครับวัน ที่ศาลพิสูจน์ความจริงนะครับกระจ่างแจ้งแก่สังคมนะครับวันนั้นเราจะประโคมข่าวอีกทีเนาะ